สวัสดีครับวันนี้เกมบลีผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ครับเลิฟไอคาวะครับเลิฟไอคาวะครับเป็นตัวละครที่เป็นหัวหน้าหน่วยที่ 7 คนปัจจุบันนะครับและก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีร่างน้อยมากๆครับของเกมบลีเกมนี้นะรู้สึกว่าเลิฟตัวละครตัวนี้ในเกมบลีเกมนี้มีแค่2ร่างเท่านั้นนะครับน้อยมากๆครับเลิฟตัวละครตัวนี้ครับดาบไฟวิญญาณของเขานั้นใช้ชื่อว่าเทงกุมารุนะครับซึ่งเป็นดาบไฟวิญญาณสายเพลิงนะครับเหมือนปู่ยามะเลยแต่สายเพลิงของเทงกุมารุของเลิฟนั้น เป็นการปล่อยเพลิงออกไปเวลาตีครับไม่ได้แบบว่าปล่อยเพลิงออกไปเหมือนปู่ยามะได้คือของปู่ยามะนั้นสามารถปล่อยเพลิงผ่านออกไปได้เลยแต่เทงกุมารุนั้นคือต้องฟาดลงไปครับถึงจะมีเพลิงออกมานะครับก็เป็นตัวละครที่ดูค่อนข้างจะฮาและดูบ้าพลังนะครับคือทรงผมทรงแอฟโฟนั้นดูฮานะและก็ดาบไฟวิญญาณที่โคตรใหญ่เลยครับเลิฟไอคาวะครับ เลิฟครับที่เราจะมารีวิวกันนั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่ามากๆนะครับตัวละครตัวนี้ครับออกมาตั้งแต่สมัยของ2ปีของเกมบลีชนะครับค่อนข้างจะโคตรเก่าเลยแต่ตอนนี้ครับตอนนี้ทางเกมบลีชครับได้มีการอัปเดตให้สามารถเลิฟนั้นอัปเกรดขึ้นดาวแดงได้ครับสามารถอัปเกรดขึ้นดาวแดงได้นะเลยทำให้เลิฟนั้นครับสามารถหยิบกลับมาเล่นได้อีกครั้งนะครับค่าพลังมีมากขึ้นเก่งกาจมากขึ้นนะครับวันนี้ครับเราก็จะมาดูกันครับว่าพออัปเกรดขึ้นดาวแดงปุ๊บเลิฟนั้นจะเก่งกาจขึ้นอย่างที่ผมพูดไปหรือเปล่าครับไปดูกันเลยครับ เริ่มจากค่าพลังครับค่าพลังนั้นเลิฟครับเป็นสายตีธรรมดาแบบตีระยะใกล้นะครับซึ่งตอนที่อยู่ดาวสีทองครับดาวสีทองนั้นเลิฟนั้นมีค่าพลังโจมตีธรรมดาอยู่ที่748นะครับแต่พออัปเกรดขึ้นดาวแดงปุ๊บค่าพลังโจมตีธรรมดานั้นพุ่งขึ้นไปถึง802นะครับถือว่าโคตรเยอะนะครับ802เนี่ยสกิลผู้สังหารก็คือจะโจมตีพวกยมทูตแรงขึ้นนะครับ สกิลลิงก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา100คือจะเพิ่มไปเลย100เพียวๆครับและก็จะเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาอีก 16% นะครับคือเพิ่ม100และก็ 16% นะครับ และก็ RB ครับ RB ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาอีก 60% นะครับ 60% บวกลิงก์อีก 16% เลยกลายเป็น 76% นะครับถือว่า RB นั้นเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาเยอะนะและก็มีการเพิ่มพลังโจมตีสกิลกับไม้ตาย 40% เพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 20% เพิ่มระยะของสกิลไม้ตายเพิ่มขึ้น 40% ประมาณนะครับส่วนสกิลนั้นก็เป็นการเน้นด้านหน้าครับสกิลของตัวละครตัวนี้อาจจะไม่กว้างนะครับเพราะมันเป็นสายตีธรรมดาเนาะและก็เป็นตัวละครเก่าๆครับสกิลไม่ค่อยกว้างนะครับแต่การตีธรรมดานั้นค่อนข้างจะโคตรกว้างนะครับแต่อาจจะออกท่าทางช้าสักหน่อยครับแต่ก็แรงนะครับแบบว่า ถึงช้าแต่แรงและวงกว้างนะครับเลิฟไอคาวะครับก็เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างจะชอบนะครับเพราะมันดูฮาและดูบ้าพลังดีมากๆเลยคือผมชอบดาบมันอะเป็นกระบองยักษ์อะโคตรเท่เลยครับเลิฟไอคาวะ ส่วนรูปภาพครับรูปภาพก็จะมีประมาณนี้ครับก็เป็นรูปภาพของตอนที่แบบว่าเหวี่ยงดาบไฟวิญญาณครับซึ่งเป็น ต้องเรียกว่าเป็นกระบองไฟเนาะกระบองไฟครับค่อนข้างจะโคตรเท่เลยครับเลิฟครับโอเคครับเรามาดูกันเลยครับว่าเลิฟนั้นท่าทางการโจมตีครับและก็จะเก่งกาจหรือเปล่ากับการลงด่านในปัจจุบันนะครับลงไหวหรือเปล่าเราไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมจัดการศัตรูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดู skill กันเนาะ เริ่มจากการตีธรรมดานะครับการตีธรรมดานั้นค่อนข้างจะกว้างนะวงกว้างนะครับ skill 1ครับ skill 2ครับ skill 3ครับ การตีธรรมดาของเลิฟนั้นค่อนข้างจะวงกว้างเนาะแต่ช้าครับคือมันกว้างก็จริงแต่มันช้านะครับแล้วก็เสียงในการฟันของมันนั้นผมคิดว่าค่อนข้างจะดูแบบว่าดุดันมากๆครับฮึดฮึดฮ่า <laughs> เสียงค่อนข้างจะดุดันนะครับแล้วก็ส่วน skill 1นั้นจะเป็นการทำ damage ไปข้างหน้านะครับก็ไม่ได้กว้างมากแต่ก็ไกลพอประมาณนะครับส่วน2นั้นคือ skill ไม้เด็ดครับก็คือจะเป็นการสร้างพายุไฟออกมารอบตัวนะครับซึ่งจะคงอยู่5วิซึ่งพายุไฟนั้นก็ถือว่าดีนะครับเพราะศัตรูนั้นเข้าใกล้ปุ๊บก็จะติดชะงักนะครับถือว่าเป็น skill ดีนะของเลิฟนะครับส่วน3นั้นก็จะเป็นการยิงวิถีมารออกไปเป็นเส้นตรงครับซึ่งมันไกลแต่ไม่กว้างครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้จุดเด่นๆก็คือ skill 2กับการตีธรรมดานะครับส่วน skill 1กับ3นั้นค่อนข้างจะวงแคบนะครับเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างจะใช้ได้อยู่นะใช้ได้นะครับแต่อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะมันตีช้าเนาะ และก็ skill ไม่ตายครับ เดี๋ยวไปต่อกันด่านน้ำหอมนะครับ มาดูซิว่าลงด่านน้ำหอมนั้นจะไหวหรือเปล่าครับ และก็ด่านน้ำหอมครับ มาลุยกันเลยด่านน้ำหอมดูซิจะรอดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เลิฟนั้นมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะช้ามากๆนะการตีของมันเนี่ยช้านะครับ คือมันจะมีจังหวะที่มันเหวี่ยงดาบของมันเนี่ยจะเรียกค้อนและเหวี่ยงดาบของมันเนี่ยคือถ้าศัตรูนั้นตีสวนเข้ามาคือมันก็จะติดชะงักเนาะ เป็นตัวละครที่ตีช้าคุณต้องเล่นแบบว่ากระโดดตีหลบหลบเก่งๆต้องหลบเก่งๆเนาะถ้าหลบไม่ดีก็โดน damage เต็มๆเลยหรือไม่ก็เล่นถึกๆก็ได้ แต่ผมมีจุดที่ผมค่อนข้างจะชอบมากๆของเลิฟก็คือเสียง ในการฟันเสียงของ skill ไม่ตายเสียงของ skill นั้นมันค่อนข้างจะดูดุดันมากๆฮึบฮึบฮ่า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 ประมาณเนี้ยคือแบบว่าเสียงมันค่อนข้างจะดูดุดันมากๆผมชอบนะครับแต่มันเล่นโคตรยากเลยคือมันเล่นยากอ่ะมันตีช้าก็ต้องแบบว่าหลบหลบตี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 หลบหลบกันหน่อยเนาะเล่นยากแต่เล่นสนุกเนาะเลิฟครับ ส่วนของใส่ครับตัวละครตัวนี้ผมจะแบ่งออกเป็น2สายนะครับคือสายถึกกับสายโจมตี ซึ่งสายถึกนั้นก็เน้นด้านของ Attack แล้วก็ Defense กับเลือดนะครับส่วนสายโจมตีนั้นก็เน้นด้านของ Attack แล้วก็ค่าคลีก็พอคือถ้าคุณหลบเก่งๆนะเน้น Attack กับคลีพอแต่ถ้าคุณหลบไม่เก่งครับผมแนะนำเลยว่าให้เน้นถึกเข้าว่าดีกว่าเพราะตัวละครตัวนี้มันตีช้าเนาะเน้นถึกเอาไว้ครับเผื่อคุณแบบว่าหลบไม่ทันตีไม่ทันศัตรูครับเน้นถึกเอาไว้เนาะส่วน link skill ครับก็สายตีก็เน้นด้านของการเพิ่ม damage ครับส่วนสายถึกก็เน้นลิงก์ของการถึกนะครับก็ตามนี้เลยจะเล่นถึกหรือเล่นตีแรงครับอยู่ที่ว่าคุณชอบเล่นแบบไหนเนาะคุณหลบเก่งๆก็ตีไปเลยถ้าคุณหลบไม่เก่งกลัวแบบว่าจังหวะไม่ได้ก็เน้นถึกเข้าไว้นะครับ ส่วนเลิฟนั้นสามารถเอาไปลงอะไรได้มั่งล่ะก็ลงได้หมดนะแต่อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับลงได้หมดเลยหอคงหอคอยน้ำหอมลงได้หมดแต่อาจจะต้องมี skill play ในการเล่นสักหน่อยนะครับเพราะตัวละครตัวนี้มันช้าเนาะต้องมี skill play ในการหลบหลีก skill play ในการตีหลบตีหลบหน่อยนะครับก็เป็นตัวละครเก่าๆเนาะที่เล่นค่อนข้างจะสนุกดีนะเล่นสนุกดีอาจจะเล่นยากสักหน่อยแต่เล่นสนุกนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับที่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ